สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1จากโรงเรียนท่าช้างวิทยาคาร วันนี้พวกเราจะมาทำน้ำมันหอมระเหยจากขมิ้นกันค่ะ โดยผู้จัดทำดิฉันนางสาวผุษดีภูสนั่น
ผมนายวัดแซ่เฮา
กับผมนายณัฐพลเอกสุภาพันธ์
ดิฉันนางสาวพิชานาถ แก้วอนันต์
และดิฉันนางสาวฉัตรธริกา ชุลีวันค่ะ
ค่ะ นี่นะคะคืออุปกรณ์และวัตถุดิบของเราทั้งหมดค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ได้แก่ครกเขียง มีด วัตถุดิบของเราได้แก่ขมิ้นและน้ำมันมะพร้าวค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนที่1นำขมิ้นที่ได้ปอกเปลือกและหั่นให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่2นำขมิ้นที่หั่นเรียบร้อยแล้วนำมาตำให้ละเอียด ขั้นตอนต่อไป นำขมิ้นที่ตำละเอียดแล้วผสมกับน้ำมันมะพร้าว กรองขมิ้นกับน้ำมันมะพร้าวใส่ผ้าขาวบาง คั้นเอาแต่น้ำมัน ที่เป็นน้ำมันหอมระ
ค่ะ นี่นะคะก็คือน้ำมันหอมระเหยที่ได้จากขมิ้นค่ะ ของพวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1จากโรงเรียนท่าช้างวิทยาคาร ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ